อันดับแรกเลยก็คือว่า ต้องดูแลตัวเองก่อน ขณะนี้เราก็จะใช้มาตรการเห็นไหมครับ เข้ามาก็ตรวจไข้ ยืนห่างกันเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 1.50 เมตร ยังมีที่สำหรับรับแจ้ง ที่ห้อง พนักงานสอบสวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะ ใช้ วิธีการให้ห่างเว้นระยะ แล้วก็ตอนนี้มีการฝึกตำรวจ 1,000 นาย เกี่ยวกับการผสมน้ำยา โดยเริ่ม จากนครบาล ตชด.แล้วก็ภาคหนึ่ง ก็ใส่ปากได้เนี่ย พูดแล้วมันก็จะหลุด ก็ฝึกไปของเราจะฝึกวันที่1ถึงวันที่3ก็ไปขยายต่อ เพื่อจะช่วยเหลือในการฉีดจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารบก ก็เป็นวิทยากรบรรยาย อันนั้นก็เป็นมาตรการ นี้เราก็จะมีมาตรการฉุกเฉิน ถ้าหากว่ามันรุนแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องจัด เราก็จะต้องเตรียมรถไว้สำหรับเคลื่อนย้าย เตรียมคนไว้ให้พร้อมสำหรับที่ไปประชิดโดยมีชุด ขณะนี้ทางตม.ก็ให้เสนองบประมาณไปเพื่อจะของงบประมาณในการใส่ชุดที่สีเงินเงิน หน้ากากพร้อมอุปกรณ์พร้อมน้ำยาพร้อม แล้วก็เราก็จะสอนวิธีการโดยให้ร่วมมือจากสาธารณสุขกรมควบคุมโรค ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ในเรื่อง หน้ากากต่างๆ ร่วมกับมหาดไทย ทางผู้ว่าก็จะจัด เป็นเขาเรียกว่า จัดตั้งสปก.จัดตั้งชุดจังหวัด รวมทุกภาคส่วน โดยมีผู้ว่าเป็นแกน นายอำเภอเป็นแกน เวลาทำงานเราบูรณาการร่วมกัน ไม่ใช่ น้องมาบอกว่าเจอคนนี้ ร้านนี้ มีเชื้อ แล้วเราจะไปดำเนินการฝ่ายเดียว ให้บูรณาการร่วมกันทุกฝ่าย โดยให้ทางปกครองเป็นหลัก ก็ได้รับคำสั่งมาจากเมื่อวาน แล้วก็เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ สมมุติถ้าเหตุการณ์มันรุนแรงขึ้นไปเนี่ย เราจะไปใกล้ชิดคนจะมีวิธีการยังไง ก็เทรนนิ่งกัน อันดับแรกก็ต้องช่วยตัวเอง อันดับสำคัญตอนนี้ต้องใช้ social distance ก็ฝาก ขออนุญาตไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนนะผมเป็นตัวแทน ในฝ่ายตำรวจ ตำรวจเองก็ยังมีติดเชื้อ เราก็แยกกันอย่างดี ดูแลเป็นขั้นเป็นตอนห้ามไปไหน ห้ามไปไหน เดี๋ยวใส่ดีก่อน กักตัว 14 วัน พยายามไม่ไปพบปะกับใครใส่แมสหน้ากาก แล้วก็ ห่างกันประมาณเมตรครึ่งถึง2 เมตร พยายามไม่พูดกัน ให้มันมีไอ้พวกสารคัดหลั่ง เสื้อผ้าก็ติด เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกวัน ฝากดูด้วยนะครับ เห็น พระท่านบอกว่าไงนะ อะไรนะ ถ้าไม่ไปช่วยหมอ เดี๋ยวเขาจะไปช่วยสวดเอง พระก็อาจจะสวดไม่ไหว งั้นตอนนี้หมอเนี่ยน่าสงสารมากเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้น อย่าให้มันหนักขนาดนั้นก็ต้องช่วยตัวเอง ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชน อย่าคิดว่าไม่มีอะไร ต้องคิดว่าตัวเองเป็นน่ะ จะทำยังไงไม่ให้กระจายต่อ มันก็จะจบ สัก 14 วันก็ รุนแรงก็จะลดลง สมมุติว่าเราเป็นนะ เราจะทำยังไงไม่ให้ตัวเราแพร่เชื้อ อย่าไปสมมุติว่า จะไปติดจากคนอื่นเนี่ย ถ้าเราไม่ไปแพร่เชื้อ ทุกคนคิดอย่างนี้ ก็จะจบ ก็ทางตำรวจเราเนี่ยออกมาตรการมาเยอะ 6 มาตรการตั้งแต่สาธารณสุขช่วยเหลือตัวเอง ดูแลตัวเองจนกระทั่งดูแลพี่น้องประชาชน แล้วเมื่อวานท่านสุวัสดิ์สั่ง